إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون واتقوا الله لعلكم ترحمون الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ ผู้ทรงทำให้ความดีต่างๆนั้นสมบูรณ์ ด้วยความโปรดปรานของพระองค์ พี่น้องครับ รอมฎอน จาก พวกเรา ประมาณ ห้าวัน เราอยู่ในบรรยากาศของเดือนชะวาล ผมขอถือโอกาส ผ่าน มิมบัตแห่งนี้ เพื่อที่ จะ แสดง ความยินดี อวยพร ให้แก่ทุกท่าน ด้วยคำที่ว่าอีดซะอีด อีดมุบารัก กุลอามวะอันตุมบิค็อยรตะกับบะลัลลอฮ์มินนาวะมินกุม ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตอบรับ ความดี การงานที่ดี ดูอาต่างๆอามันอิบาดะห์ อีกมากมายในเดือนรอมฎอน ขอให้พระองค์นั้นได้ตอบรับ จากของเราและของท่านด้วย และในขณะเดียวกันนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับพี่น้อง มุสลิมของเรา ที่พม่า หรือประเทศไทย และพี่น้อง นะครับร่วมชาติ ร่วมโลกของเราที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ผมไม่มีข้อมูลที่จะเรียนกับพี่น้องนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ด้วยจิตสำนึกของความเป็นมุสลิมนั้น ที่ใดก็ตามแต่ที่ได้รับผลกระทบแบบนี้ จุดยืนของพวกเรา มารยาทของพวกเรา เราต้องแสดงความเสียใจ ไม่ใช่สะใจนะครับอันนี้ขอย้ำด้วยความเคารพ เพราะทุกเรื่องทุกราวมันมีฮิกมะห์ มันมีเหตุมันมีผล มันมีวิทยาซ่อนอยู่เสมอ แต่หลักคิด และก็ความเชื่อมั่นของพวกเราในฐานะที่เป็นมุสลิมนั้น เราเชื่อว่านั่นคือกอดดารัลลอฮ์ เป็น ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งใดก็ตามแต่ที่พระองค์ทรงประสงค์นั้น สิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นอยู่เสมอ ถ้าหากว่าพวกเรา จะถอดบทเรียน เพื่อที่จะแสวงหา สาเหตุก็ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นที่ต้องห้ามแต่ประการใด นะครับ แต่ในฐานะที่เรานั้นเป็นประชาชาติ islam ในฐานะที่เรานั้นเป็นประชาชาติแห่งอัลกุรอาน ในฐานะที่เราเป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น นะครับสำหรับเรื่องนี้ islam ของเราได้แจ้งไว้ล่วงหน้าแล้ว นะครับเราฉลาดเพราะอัลกุรอาน เรามีอารยธรรมเพราะเราเป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีนะครับฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือกับมันในทุกสถานการณ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนเราจะต้องมีความพร้อมในการที่ทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ยอมสยบเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงก่อนที่เราจากลา พี่น้องครับ หลังจาก ที่เราได้ใช้ชีวิต ในเดือนรอมฎอน สำหรับบ้านเรา ก็ยี่สิบเก้าวันนะครับก็เท่ากับหนึ่งเดือน นั่นหมายความว่า เรานั้น นะครับได้เป็นคนใหม่แล้ว เราเป็นคนใหม่ที่สะอาดจากบาปต่างๆด้วยกระบวนการของกัสยาม กระบวนการของการกิยามก็คือการละหมาดในยามค่ำคืน ไม่ว่าจะเป็นละหมาดตะรอวีฮ์ ละหมาดตะฮัจญุด หรือละหมาดอื่นๆอีกมากมายที่พวกเราได้ทุ่มเท นะครับอย่างเต็มที่ นะครับ พร้อมกันนั้นบางคน ผมเข้าใจว่าน่าส่วนใหญ่ก็ได้มีโอกาสเข้าคอร์สพิเศษ ก็คือแอติกาฟเป็นการ จัดการ กับจิตวิญญาณของเรา จัดระบบจิตวิญญาณของเรา ให้เป็นจิตวิญญาณ ที่ ต่ออะ สวามิภักดิ์ต่อผู้เป็นเจ้าของ ต่อผู้ที่มีอำนาจที่สุด นะครับในจักรวาลนี้ นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรวะลิลฮามลิลลัม ช่วงวันอีดนั้นเราแซ่ซ้องสดุดี ด้วยความสุขด้วยความอิ่มเอิบของพวกเรา พี่น้องครับ รอมฎอน เป็นแพ็กเกจแห่งการทำความดี มันมีความดีมากมายเหลือเกินในเดือนนั้น ที่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าผู้ศรัทธานั้นจะต้องฉกฉวยและช่วงชิง ใช้โอกาส อัน เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว นะครับเป็นเวลาทองของชีวิต นั่นหมายความว่า เราเป็นผู้ชนะสิบทิศแล้วครับ การชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการชนะตัวของเราเอง ชนะนัฟซูของเรา ชนะฮาวอของเรา ชนะความอยากของเรา ชนะความไม่พอดีของเรา ที่เราอยากจะครอบครองมัน แต่ รอมฎอน ซิยามก็ได้ ทำให้เรานั้น พอเพียงพอดีหรือคอนะ นะครับพอใจในสิ่งที่มีอยู่ เรา เป็นคนดีป้ายแดง ทุกปีเราจะป้ายแดงเสมอ นะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับรองเรา ในความดีอันนั้น ฉะนั้นนี่คือเกียรติบัตรอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา ที่พวกเราจะต้องต่อยอดอีกสิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือนที่ท้าทายกับชีวิตเรามากเลย ไม่ว่าในปัจจุบันที่ระเบียบโลกเกิดขึ้นใหม่ ด้วยมนุษย์ ที่พยายามที่จะสร้างมัน หรือภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับที่เราจะต้องรับมือกับมัน จากนั้น เราเป็นเพื่อนที่แสนดีเราเป็นบัดดี้ของอัลกุรอาน เราอ่านอัลกุรอานมากมาย เราทำทำความเข้าใจกับสาระของอัลกุรอาน เราถอดบทเรียน เรานำอัลกุรอานสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นคัมภีร์เล่มเดียว ที่เป็นรุกนอิมานที่เราสัมผัสมันได้ เป็นคัมภีร์เล่มเดียวที่อัลลอฮ์รับประกันว่าอัลลอฮ์จะไม่ให้ใคร เปลี่ยนแปลงเด็ดขาดจนถึงวันกิยามะห์นี่คือความภาคภูมิใจของพวกเรา แต่น่าเสียดายเหลือเกินวันนี้คนรุ่นใหม่ผินหลังให้อัลกุรอาน เราไม่ได้หมุนไปตามอัลกุรอาน เราจึงนะครับไม่สามารถที่จะ เอาชนะใจชาวโลกได้ เพราะเราทิ้งอัลกุรอาน เราไม่ทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นฮูดาเป็นผู้นำเป็น จี พี เอส ที่จะนำชีวิตเรา สู่ความสำเร็จ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า พี่น้องครับ เรามีทนาย สองทนายที่ทำหน้าที่แก้ต่างให้กับเราในวันกิยามะห์ ทนายท่านแรก คืออัสซิยาม การถือศีลอด พี่น้องครับการถือศีลอดนั้นเป็นอิบาดะห์ที่พิเศษที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะตอบแทน รางวัลให้ด้วย พระองค์เอง เพราะเราต้องใช้ ระยะเวลาสิบสาม ชั่วโมงเศษๆสำหรับประชาชาติมุสลิมในประเทศแถบบ้านเราในอาเซียน แต่ถ้ามุสลิมโซนยุโรปหรือโซนอื่นๆใช้เวลามากมาย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ชั่วโมงด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่เราในฐานะที่เป็นผู้ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่รู้สึกเบื่อหน่ายเลยนะครับ เราไม่ได้เซ็งกับชีวิตเลย แต่เรามีความภาคภูมิใจ ที่เรามารับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่คนไม่มีอัลลอฮฺอยู่ในหัวใจนั้นเขาเฮฮาปาร์ตี้กัน ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราได้ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วในฐานะที่เราเป็นบ่าวผู้ต่ำต้อย บ่าวผู้ที่เราไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณพระองค์ได้สักขนาดไหนนะครับ จึงจะสมพระเกียรติ นะครับ พี่น้องครับ เราเป็นคนรวยแล้วครับ คนอื่นก็อาจจะมีความมั่งคั่ง ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แต่ ท่านนบีบอกว่า ละหมาด สุนัตก่อนซุบฮีสองรอกะอัตนั้น ดีกว่าสิ่งดีกว่าดุนยา และสิ่งที่อยู่ในดุนยาทั้งหมด พี่น้องครับ ผมเชื่อมั่นด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า ในช่วงเดือนรอมฎอน พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านไม่มีใครพลาดการละหมาดสองรอกาตก่อนซุบฮีแม้แต่คนเดียวผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ทันก็โกดอได้ นะครับนี่คือเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นเรารวยแล้วครับ เราครอบครองโลกมาแล้ว วันนี้เราไม่ต้องห่วง พี่น้องครับ ผลลัพธ์ของซียาม แบบนบีนั้นมันยิ่งใหญ่ เพราะอะไรครับ เพราะอิบาดะห์นั้นไม่ใช่ห้องแลบ ไม่ใช่ห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่หลักประชาธิปไตย ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ไม่ใช่สังคมนิยม แต่ต้องอาศัย ตัวบท ต้องอาศัยหลักการ แนวคิดหลักฐานที่ชัดเจนจากอัลกุรอาน และวิถี ของท่านนบีที่เรียกว่าอัสซุนนะห์ อัสซุนนะห์คือความก้าวหน้าครับพี่น้อง อัสซุนนะห์คืออารยธรรมนะครับ ไม่ใช่ เรื่องของความโบราณ วัฒนธรรมที่ก้าวหน้าคือวัฒนธรรมแห่งซุนนะห์ พี่น้องลองดูนะ ซุนนะห์ที่เราปฏิบัติณวันนี้มีเรื่องใดบ้างที่ค้านกับวิทยาศาสตร์ มีเรื่องใดบ้างที่ค้านกับหลักสากล ไม่มีครับมีแต่ความก้าวหน้า วันนี้ ตัวตนของท่านนบี ร่องรอยที่ท่านนบีได้ทิ้งเอาไว้ เรามีนักวิชาการมากมายศึกษาทำวิจัยค้นพบและมันตรง ไม่มีผิดเพี้ยนเลย แต่น่าเสียดายเหลือเกินเรา เป็นมุสลิมเรารังเกียจซุนนะห์วะนิยาซุบิลลาห์ ปากกับใจไม่ตรงกัน บางทีเราบอกว่าเรารักซุนนะห์รักซุนนะห์แต่พฤติกรรมของเรามันย้อนแย้ง กับทุกเรื่องทุกประเด็น นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ เป็นเบื้องต้น islam ที่ถูกต้องและใกล้เคียงกับซุนนะห์ของท่านนบีมากที่สุดนั้นต้องอาศัย วิถีปฏิบัติของเหล่าซะลาฟุสซอลิฮ์ ต้องอาศัยความเข้าใจ ของคนในยุคนี้ ก็เรียกว่ากัลยาณชนหรือรุ่งอรุณแห่ง islam ในช่วงสามร้อยปีแรก เพราะคนเหล่านี้เขามีความบริสุทธิ์ใจ มากกว่าพวกเราอันมากมาย ฉะนั้น รูปแบบของคนเหล่านี้เป็นรูปแบบที่เรามั่นใจมากที่สุด นะครับ พี่น้อง ครับ ซียาม เป้าประสงค์หลัก วัตถุประสงค์ตัวหลัก ตามที่เรา รับทราบกัน ผลลัพธ์ของการซียาม ที่อัลลอฮ์ต้องการอัลลอฮ์ประสงค์ก็คือ ละอัลละกุมตัตตะกุน คำนี้เป็นคำที่เรา พูดซ้ำๆฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก ประโยคนี้ เป็นประโยคที่มีความหมายสำหรับเรามาก เพราะมันเป็นความสำเร็จอย่างแท้จริง วัตตะกุลลอฮ์ละอัลละกุมตุฟลิฮูน เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด แล้วเจ้าทั้งหลายจะพบกับความสำเร็จ ความสำเร็จที่ว่านี้แน่นอนเป็นความสำเร็จระยะยาวก็คือในวันกิยามะห์ชีวิตหลังความตาย ส่วนความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นในโลกดุนยานี้ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแห่งหนการครอบครองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากมายแค่ไหนก็ตามแต่มันเป็นทุนเท่านั้นเองครับพี่น้อง ยังไม่มีกำไร ถ้าหากว่าเราได้มี เครื่องอำนวยความสะดวกมันก็เป็นการปัจจัยแห่งการเกื้อหนุนเท่านั้นเอง เช่น สมมติว่าเรามีเงิน เกินพิกัดครบรอบเราก็สามารถจ่ายซะกาตได้ แต่ถ้าเราไม่มีศาสนาก็ไม่ได้บังคับนะครับ กลับเป็นผู้รับอีก เรามีความสามารถไปฮัจญ์ได้ไปทำอุมเราะห์ได้ด้วยปัจจัย ที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้น หรือถ้าหากเรามีจริยธรรมที่มันสูงส่งกว่านั้นเราสามารถที่จะนำทรัพย์สินของเราที่เราครอบครองอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราบอกเราให้กับพี่น้องของเราได้เราจ่ายแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เพียงพอสำหรับบางคนที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มันไม่ไม่หมดแล้วครับในโลกดุนยานี้นะครับก็ โอกาสเราทำได้แต่เราต้องมีคุณธรรมที่สูงส่งมากนะครับ พี่น้องครับ ตักวานั้นทำให้เรามีเกียรติ ศาสนา islam มองเกียรติไม่ได้มองที่รูปลักษณ์ภายนอก ไม่ได้มองที่ทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่มองจากปัจจัยภายใน อินนะอัครมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุม แท้จริงผู้มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกเจ้านะอัลลอฮ์ คือผู้ที่อัตกากุม ตักวามากที่สุดในหมู่พวกเจ้า ไม่ใช่สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ เบอร์หนึ่งของประเทศ แต่คนที่มีเกียรตินะอัลลอฮ์คือคนที่มีความตักวามากที่สุด ถามว่าตักวานั้น ใคร จะรู้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น มนุษย์ไม่สามารถที่จะให้รางวัลตักวาสูงสุดได้ เพราะไม่รู้จะเอา เหตุผลอะไรที่จะมาจัดระดับ แต่แน่นอนครับ สำหรับมุสลิมนั้น เรา ถูกเฉลย ผู้ที่มีความตักวามากที่สุดเรียบร้อยแล้ว นะครับก็คือบรรดานบีและบรรดารอซูล คนเหล่านี้ เป็นสุดที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเป็นมนุษย์หมายเลขหนึ่งตลอดกาลนะ เป็นคนที่ดีที่สุดเป็นมัคลุกที่ดีที่สุด จากนั้นนะครับ คนที่ตักวานั้นเป็นคนที่ได้รับรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือเป็นคนรักของอัลลอฮฺ อินนัลลอฮ์ ยุฮิบบุลมุตตะกีน แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรัก คนที่มีความตักวาหรือคนที่มีความยำเกรง พี่น้องครับ แล้วจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอกย้ำอีกนะครับว่าการงานทั้งหลายทั้งปวงที่เราปฏิบัติกันนั้นอัลลอฮ์การันตีเลยนะครับว่าคนที่มีความตักวาเท่านั้นที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์จะรับผลงาน อินนามายะตะกับบลุลลอฮุมินัลมุตตะกีน แท้ที่จริงแล้วอัลลอฮ์จะทรงรับอามัลอิบาดะห์จากผู้ที่มีความยำเกรงเท่านั้น อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าฉลาดที่สุดนะ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอัจฉริยะที่สุดนะอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนนี้มีรางวัลมากมายทำประโยชน์ให้กับ ใครต่อใครแต่ คนที่มีความตักวานั้น มันเป็นหลักประกันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรง จะตอบรับผลงานอันนั้น พี่น้องลองนึกภาพดูนะครับว่าเราทำงานอันมากมายแต่ เมื่อส่งผลงานแล้วไม่ถูกตอบรับเนี่ยนะครับมันจะเจ็บปวดสักแค่ไหน ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า จากผลลัพธ์ของซียามในเดือนรอมฎอน มันคงจะ ตามที่ผมได้นำ เรียนไปแล้วข้างต้น พี่น้องครับ กลับมารอมฎอน รอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่ดีที่สุดเป็นประมุขของเดือนเป็นบอสใหญ่ของเดือน นะครับเป็นพระท่านรอมฎอน ซึ่ง เขามาเยือนพวกเรา เราต้อนรับตั้งแต่ชะบานเลยนะ ต้อนรับอย่างสมเกียรติและระหว่างทางเราก็ดูแลรอมฎอนอย่างดีในฐานะที่เป็นพระท่าน นะครับรอมฎอนกำลังจากไปนะครับ รอมฎอนก็ได้ ทิ้ง นะครับร่องรอยแห่งความดี อันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทำให้เรานั้น เป็นคนที่มีคุณธรรม ความดีอยู่เหนือความฉลาดนะ ความฉลาดยังเอาตัวไม่รอดนะนะอัลลอฮ์ สังคมมีคุณภาพ ประเทศชาติมีความสงบอย่างยั่งยืน ทำให้เรานั้นได้ผูกพันกับอัลกุรอาน เราได้ตออัตสวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้จักอัลลอฮ์อย่างแท้จริงในในฐานะที่พระองค์นั้นทรงเป็นนะครับ ผู้เป็นเจ้าของนะครับ ทุกสรรพสิ่งนะครับและเราจะได้รู้ตัวเองด้วยว่าเราเป็นบ่าวผู้ต่ำต้อยนะ เราจะตักกะบดไม่ได้เลยเราจะยิงพยองไม่ได้เลยนะครับเพราะเรา เป็นบ่าวตัวเล็กๆนะครับที่เราจะต้อง ต่ออัต ต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วเดือนรอมฎอนทำทำให้เรานั้นได้พัฒนา ศักยภาพคุณภาพชีวิตของพวกเรานะครับ วันนี้รอมฎอน จากพวกเราไปแล้วนะครับ เรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง อะไรอาวรณ์ไหมครับ ผมเข้าใจนะครับว่า ทุกคนก็เสียใจ นะครับ แต่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่อนุญาตแล้วนะครับ ให้เราอยู่กับรอมฎอนแค่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันเท่านั้นนะครับฉะนั้นก็ขอให้เรานั้นได้ส่งแขกนะได้ส่งแขกพระท่านรอมฎอนนะครับให้สมเกียรติเช่นเดียวกัน ในเดือนนี้นะครับ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่การต้อนรับ เดือนชะบานนั้นเราได้ถือศีลอดกันอย่างมากมาย เราทำดีกันมากมายฉะนั้นในเดือนชะวันเราส่งรอมฎอนเราก็ต้องทำความดีมากมายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดสุนัตหกวันของเดือนชะวัน นะครับพี่น้องสะดวกติดต่อกันก็ถือว่าดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่าใครก็ตามแต่ที่ขาดซิยามโดยมีอุปสรรคเช่นป่วยบ้างมีประจำเดือนบ้างเดินทางบ้างก็อนุญาตให้เรานั้นซิยามหกวันติดต่อหลังอีดได้เลยนะครับจากนั้นก็ให้เรานั้นกอฎอซิยามรอมฎอนที่ขาดไปนะครับดีที่สุดก็คือกอฎอก่อนนะครับชดใช้ก่อน แล้วก็ถือศีลอดสุนัตตามหลังนะครับ แต่ถ้าหากขาดโดยไม่มีอุปสรรคอันนี้ขอย้ำขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะ เช่น เราขาดนะครับโดยการกินโดยเจตนาคือไม่มีเหตุผลอะไรทำตามอารมณ์ล้วนๆนะครับ ถือว่า เราต้องกอดอก่อนนะครับ ต้องกอดอจัดการ แบบหนี้สินของอัลลอฮ์ให้มันแล้วเสร็จ นะครับถ้าเรามีเวลาเหลืออยู่ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เก็บตกในเรื่องของการ ถือศีลอดสุนัตตามหลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านอิหม่ามนาวาวีนะครับได้กล่าวนะครับในชะรอมุสลิมไว้ว่า ขาดซิยามโดยไม่มีอุปสรรคเช่นกินโดยเจตนาหรืออื่นๆอีกมากมาย การถือศีลอดก็ถึงว่า ฮารอม การถือศีลหกวันและวาญิบจะต้องกอฎอ ซิยามรอมฎอนที่ ติดค้างก่อนหน้านั้นนะครับ อนุญาตครับให้ถือศีลอดกอฎอพร้อมกับเนียดซิยามหกวันได้แต่ผลบุญนั้นจะไม่ได้รับสมบูรณ์นี่เป็นทัศนะของอิหม่ามนาวาวีนะมันมีทัศนะของอิหม่ามอื่นๆอีกมากมายที่พี่น้องสามารถไปสืบค้นได้ไปถามผู้รู้ต่อได้นะครับไปถกไปเถียงกันได้นะครับแต่ณวันนี้ผมเอาทัศนะของอิหม่ามนาวาวีนะครับซึ่งคนบ้านเรานิยมชมชอบท่านเป็นการส่วนตัวในสายมัซฮับชาฟิอีนะครับมานำเสนอ ท้ายที่สุดนี้ครับพี่น้องสิ่งที่ อยากจะ เตือนตัวผมและพี่น้องก็คือว่าสิ่งที่เราได้จากรอมฎอนนะครับเต็มๆเลยก็คือมารยาท ของความเป็นมุสลิมและจริยธรรมนะครับเส้นทางสู่ความเป็นอุมมะห์ วาฮิดะห์เส้นทางของความเป็นอุมมะห์ของอัลกุรอานเส้นทางของความเป็นประชาชาติหนึ่งเดียวหรือเส้นทางของ ความ เป็นประชาชาติแห่งเรียนเรื่องเดียวกันนั้นเราต้องใช้มารยาท ของพวกเราในการขับเคลื่อนนะครับก็ขอขอฝากไว้ตรงนี้คุยกันดีๆพูดกันดีๆนะถ้าเราหลีกเลี่ยงความขัดแย้งได้ก็ดีนะเราคุยกันด้วยสุภาพคุยกันให้เกียรตินะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพื่อนฝูงด้วยกันนะครับเพราะว่าการ พูดกันด้วยดีนั้นนะครับก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จท่านนบีได้บอกว่าผู้ใดใครก็ตามแต่ที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้ายแล้วนะครับจงพูดสิ่งที่ดีหรือไม่ก็เงียบนะถ้าเราพูดดีไม่ได้นะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามแต่ให้เราเงียบครับนะครับเพราะคำพูดหนึ่งคำพูดนั้นมันจะบาดใจ ถ้าเราพูดเชิงสร้างสรรค์ไม่เป็นไรมันมีกำลังใจแต่ถ้าหากว่าเราพูดในสิ่งที่มัน ไม่สร้างสรรค์มันก็บาดใจมันก็อาจจะทำลายนะครับความคิดสร้างสรรค์ถึงขั้นทะเลาะแล้วก็สงครามก็ได้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีญะอะลานาอิควะ มุตะฮาบีนะฟิลลาห์มุอ์ตะซิมีนะบิฮับลิ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ฟะยาอัยยูฮัลมุสลิมีนอิตตะกุลลอฮ์วะอะลัมูอันนัลลอฮ์ยุฮิบบุลมุตตะกีน พี่น้องครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ประชาชาติที่มีความเข้มแข็งนั้นก็คือเป็นประชาติหนึ่งเดียวนะครับฉะนั้นเราจะต้องลด เหตุผลของการทะเลาะให้ได้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสถาบันครอบครัวเราในองค์กรหรือที่ไหนก็ตามแต่ให้เราปลูกฝังในหัวใจของเรานะครับว่าเราจะสถาปนามอุมมะฮ์วาฮิดะห์ซึ่งเป็นอุมมะห์หนึ่งเดียวนะครับเล็กๆน้อยๆให้อภัยกันครับเราอย่าไปฮุกกลมเราอย่าเป็นผู้พิพากษานะครับไป ตัดสินใครต่างๆนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วที่เราจะต้องไปทะเลาะกันในเรื่องปลีกย่อยวันนี้ถึงเวลาที่เราจะมาร่วมกันสร้างความเป็นหนึ่งเดียวให้เกิดขึ้นในประชาชาติมุสลิมของเราทั้งในระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่นและในระดับโลกนะครับอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอันอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอิซซัล islam วัลมุสลิมีนวะอะซิซชิรกวัลมุชริกีนอัลลอฮุมะจอะลนามิมมันซอมะวะกอมะรอมฎอนอีมานะวะห์ติซาบะ วะจะอัลนามิมมันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมินซัมบิอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอันอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإقام الصلاة.